เปิดไลฟ์เลยนะ เริ่มเลยนะครับ เริ่มเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ ดิฉันดร.อิสราพรนรินทร์นะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ทีนี้นะคะ นับว่าวันนี้ค่ะ เป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะคะ ทุกท่านทราบหรือเปล่าคะว่าวันนี้ในอดีตค่ะ วันที่ 21 เมษายน 2325 นะคะ เป็นวันที่มีการ ยกเสาหลักเมืองนะคะ หรือว่าวางเสาหลักเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ ถือได้ว่าเป็นการ วางเสาหลักเมืองนะคะของกรุงเทพมหานครนะคะสถาปนาในเรื่องของกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ โดยพระพุทธยอดฟ้าสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ รัชกาลที่ 1 นั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ แคมเปญในวันนี้นะคะ นับว่าเป็นวันดีอย่างที่เราได้เรียนทราบไปแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะมีแคมเปญในเรื่องของ หยุดเชื้ออยู่บ้านนะคะ ขอล้านชื่อ ไล่ระบอบสามกีบหยุดรื้อรัฐธรรมนูญค่ะ ทีนี้ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะคะ หัวหน้าพรรคไทยภักดีนะคะ ได้มาเล่าในเรื่องของแคมเปญนี้มีรายละเอียดยังไงบ้าง ขอเรียนเชิญค่ะ
พี่น้องครับผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อเปิดไมค์ ในการพูดคุย ตอนนี้ไมค์ยังไม่ติด สวัสดีครับพี่น้องครับเสียงชัดเจนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับเสียงยังไม่ติด สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับชัดเจนนะครับ วันนี้ผมถือโอกาสมาพบกับพี่น้อง ภายใต้แคมเปญที่เราโฆษณา บอกกับพี่น้องคือหยุดเชื้อ อยู่บ้าน ขอล้านชื่อไล่ระบอบสามกีบหยุดรื้อรัฐธรรมนูญ ผมจะขออนุญาตถอดมาสนะฮะเพื่อสะดวกในการพูดคุยกับพี่น้อง ผมเชื่อว่าขณะนี้อยู่ในความรู้สึกที่อึดอัดใจของพี่น้องประชาชนในหลายๆภาคส่วน ต่อกิจกรรมทางการเมืองของกลุ่มที่ประชาชนเรียกว่าสามกีบ หลายคนคงจะถามผมว่าระบอบสามกีบคืออะไร ซึ่งผมจะต้องให้คำจำกัดความกับพี่น้องประชาชนอย่างน้อยก่อนอื่น คำว่าสามกีบเป็นคำที่ใช้กันในโลกโซเชียลมีเดียและในหมู่พี่น้องประชาชน และไม่สามารถบอกได้ว่าใครเป็นผู้บัญญัติคำนี้ขึ้นมา แต่ฐานความเข้าใจคำว่าสามกีบเกิดจากการให้ข้อมูลเท็จให้ร้ายปล่อย fake news และทำให้เกิดความเชื่อ จึงมีการพูดคำว่าสามกีบกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมจะเคลียร์กับพี่น้องประชาชนนะครับว่าระบอบสามกีบ คือระบอบการเมืองที่ประกอบด้วย5อย่าง 5 อย่างนะครับพี่น้องครับถ้าครบ criteria หรือครบเงื่อนไข5อย่างนั่นคือระบอบการเมืองที่เรียกว่าระบอบสามกีบ ข้อที่1เขามีเป้าหมายที่ต้องการล้มล้าง สถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะเขาเชื่อว่า ถ้าสามารถล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ คนพวกนี้จะยึดครองประเทศได้ทุกอย่างแม้แต่รัฐบาล ข้อที่2คนพวกนี้มีเจตนาที่ต้องการจะรื้อรัฐธรรมนูญ ก่อนหน้านั้นเขาต้องการล้มล้างรัฐธรรมนูญแต่ถูกศาลวินิจฉัยว่าไม่ได้ วันนี้เขาจะรื้อรัฐธรรมนูญ ผมอยากจะเคลียร์ให้พี่น้องเห็นภาพนะครับว่าเจตนาในการรื้อรัฐธรรมนูญของคนพวกนี้อันตรายต่อแผ่นดินฮะยกตัวอย่างเช่น พี่น้องจำได้ไหมครับว่าเขาเคยมีเจตนาต้องการแก้ไขมาตรา1ของรัฐธรรมนูญ เพราะมาตรา1ของรัฐธรรมนูญนั้นกำหนดไว้ว่าราชอาณาจักรไทย เป็นรัฐเดี่ยวแบ่งแยกไม่ได้ แสดงว่าคนพวกนี้มีเจตนาต้องการที่จะแบ่งแยกแผ่นดินไทยฮะ และประเด็นที่เราจับต้องได้ที่เขากำลังรณรงค์ในการแก้ไขก็คือ เขาต้องการยกเลิกสวฮะ เขาต้องการสภาเดี่ยว ถามว่าทำไมต้องการสภาเดี่ยวหรือสภาสสเท่านั้น เพราะสวอนาคตนั้นจะมาจากการสรรหาของกลุ่มอาชีพ ทำให้พรรคการเมืองไม่สามารถคุมสวได้ ถ้าในเมื่อเขาคุมสวไม่ได้ทางออกของเขาก็คือยกเลิกสวเหลือแค่สภาเดียว รวมทั้งเขาต้องการลดความน่าเชื่อถือขององค์กรอิสระ จุดที่ชัดที่สุดก็คือ ความพยายามในการลดความน่าเชื่อถือของศาลรัฐธรรมนูญ เพราะเขาจะเปลี่ยนวิธีการได้มาซึ่งศาลรัฐธรรมนูญในรูปแบบใหม่นะฮะ มีตัวแทนของพรรคฝ่ายค้านมีตัวแทนของพรรคฝ่ายรัฐบาลให้สภาเป็นคนเสนอแต่งตั้ง พี่น้องก็นึกภาพนะครับว่าเขาคงต้องการให้ตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญผ่านการวิ่งเต้นจากพรรคการเมือง และสุดท้าย ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นคนของพรรคการเมือง ความน่าเชื่อถือของศาลรัฐธรรมนูญก็จะลดความน่าเชื่อถือไปและด้อยค่าไปในที่สุด นี่คือประเด็นที่2ในการรื้อรัฐธรรมนูญของระบอบสามกีบ ประเด็นที่3เจตนาคนเหล่านี้คือการแบ่งแยกประชาชน คือเรื่องแบ่งแยกประชาชนนี่มีความชัดเจนในสังคมไทยครับ เขาพยายามจะชูรณรงค์พูดถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ว่าเป็นอนาคตของชาติ และให้น้องๆลูกหลานของเราคล้อยตามเข้าไป ขณะเดียวกันคนเหล่านี้ก็พยายามโจมตี คนเก่าว่าเป็นคนเฒ่าเต่าล้านปี ถามว่าทำไมคนเหล่านี้พยายามแบ่งแยกประชาชน เพราะน้องนุ่งลูกหลานคนรุ่นใหม่ตามเขาไม่ทัน แต่คนที่เขาโจมตีว่าเป็นคนเฒ่า เต่าล้านปีเนี่ยคนเหล่านี้มีประสบการณ์รับรู้ทุกๆเรื่องและตามแผนการของคนเหล่านี้ได้ทัน นี่คือประเด็นที่3ประเด็นที่4ของระบอบสามกีบก็คือเขาพยายามจะด้อยค่า เกียรติชังชาติ ผมใช้คำว่ามีพฤติกรรมสร้างกระแสชังชาติเกลียดชาติตัวเองโจมตีแผ่นดินไทยว่าเป็นกาลาแลนด์ พยายามด้อยค่าประวัติศาสตร์วัฒนธรรมประเพณีรากเหง้าของไทย และพยายามโยงว่าตะวันตกเป็นสิ่งที่ทันสมัยเป็นสิ่งที่เลอเลิศ นี่คือสิ่งที่อันตรายต่อแผ่นดินไทยมากที่ทำให้ลูกหลานของเราเนี่ยสนใจแต่วัฒนธรรมตะวันตกโดยที่พยายามด้อยค่า วิถีของสังคมไทย และประเด็นสุดท้าย เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญฮะ ระบบการเมืองสามกีบเป็นระบบการเมืองที่เชื่อมโยงกับต่างชาติ มีพฤติกรรมที่เรียกว่าชักศึกเข้าบ้าน ขายชาติ พี่น้องคงได้เห็นนะครับพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา มีการร่วมมือกับสถานทูตมีการร่วมมือกับ NGO ต่างประเทศ มาปลุกระดมปั่นหัวอาจารย์ปั่นหัวนิสิตนักศึกษาในรูปแบบต่างๆทั้งทุนการศึกษา เวลามีกิจกรรมทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับการขึ้นลงขึ้นศาลก็มีการเชื่อมโยงกับสถานทูตต่างประเทศโดยอ้างว่ามาเป็นสักขีพยาน แต่สิ่งเหล่านี้เราถือว่าระบอบสามกีบกำลังชักศึกเข้าบ้าน และจุดที่สำคัญที่สุดก็คือ คนเหล่านี้ก็จะมีการรายงานสถานการณ์ ไปยังสถานทูตต่างประเทศ รายงานสถานการณ์ไปยังสหประชาชาติ ก็เท่ากับว่าพวกคนเหล่านี้กำลังขายชาติ ดังนั้นพฤติกรรมเหล่านี้ก็เป็นพฤติกรรมที่รวมทั้ง ชักศึกเข้าบ้านและขายชาติ ผมเชื่อว่า5ข้อที่เราจำกัดความคำว่าระบอบการเมืองสามกีบสังคมไทยรับไม่ได้ ในช่วงที่ผ่านมา ผมได้รับการทาบทามติดต่อจากพี่น้องประชาชนว่าอึดอัดกับพฤติกรรมของการเมืองระบอบสามกีบ อยากจะไล่ระบอบสามกีบออกจากนอกประเทศ ผมเรียนกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าแคมเปญนี้ในการไล่ระบอบสามกีบเราไม่ได้เฉพาะเจาะจงไล่คนที่เป็นคนไทยเพราะเรารู้ว่าขัดรัฐธรรมนูญ แต่เรารู้ว่าระบอบการเมืองเราไล่ได้เหมือนสังคมไทยยุคหนึ่งเคยไล่ระบอบทักษิณออกจากประเทศไทย และยิ่งการเมืองระบอบสามกีบ มีการเชื่อมโยงกับฝรั่งต่างชาติการไล่หรือในประเทศหรือ NGO ต่างประเทศออกจากแผ่นดินไทยผมถือว่ามีความชอบธรรม นี่คือชุดแรกที่เราปูให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นและเข้าใจกับพวกเราพี่น้องใจเย็นนะครับเนื่องจากว่า ระบอบสามกีบ พี่น้องรับทราบแล้วว่ามีพฤติกรรมอยู่5ประเด็นที่เราชี้ให้พี่น้องได้เข้าใจแต่ก็จะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เขากำลังดำเนินการอยู่ก็คือการรื้อรัฐธรรมนูญ เราเห็นภาพนะครับว่าขณะนี้เขากำลังรณรงค์รื้อรัฐธรรมนูญ แต่อาจจะเป็นความโชคร้าย ของสังคมไทยเรา ที่มีนักการเมืองที่เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตน กลุ่มหนึ่ง ถือโอกาสผสมลงในการรื้อรัฐธรรมนูญด้วย และผมยืนยันนะครับว่าสิ่งที่นักการเมืองและพรรคการเมืองกำลังรณรงค์ในการรื้อรัฐธรรมนูญนั้น มีแต่ประโยชน์ของพรรคการเมืองและนักการเมืองไม่มีประโยชน์ของประชาชนเช่น รณรงค์ ให้สสสามารถแปรยติงบประมาณได้ สุดท้ายกลับไปสู่อีหลอบในอดีตคือการทุจริตคอร์รัปชัน ขยายวงจากรัฐบาลไปสู่สสที่เป็นนักการเมือง มีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้สสสามารถเข้าไปแทรกแซงระบบราชการได้ และพี่น้องนึกภาพนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าสสเข้าไปแทรกแซงระบบราชการ และจุดหัวใจที่สำคัญที่สุด ที่วันนี้ต้องเอามาคุยให้กับพี่น้องได้เห็นภาพนั่นคือ ความพยายาม ในการแก้ไขระบบเลือกตั้งจากระบบบัตร1ใบไปสู่ระบบบัตร2ใบ พี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้ระบบการเมืองที่เรียกว่าเลือกตั้งบัตรใบเดียวผมถือว่าเป็นระบบการเลือกตั้งที่สอดคล้องกับวิถีนิสัยของนักการเมืองไทย พี่น้องเชื่อไหมครับว่าบัตรใบเดียวเนี่ยทรงอานุภาพมาก เป็นระบบการเมืองที่ให้อำนาจประชาชนสูงมาก เพราะทุกคะแนนเสียงของประชาชนนั้นถูกไปนับคะแนนหมดนะไม่เหมือนในระบบบัตร2ใบที่เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง ทำให้ประชาชนสามารถลงโทษพรรคการเมืองได้อย่างชนิดจับต้องได้ ระบบการเมืองแบบระบบแบบบัตรใบเดียวจะทำลายทุนท้องถิ่น ทำลายมาเฟีย ที่สำคัญที่สุดคือ มุ้งการเมืองต่างๆก็ไม่มีอำนาจต่อรอง และจุดที่พี่น้องต้องเข้าใจคือระบบบัตรใบเดียวประชาชนจะเลือกได้ทั้งสสและนายกรัฐมนตรีในคราวเดียวกัน ซึ่งระบบแบบนี้นักการเมืองไม่ชอบ เราจึงไม่แปลกใจนะ ที่พรรคการเมืองต่างๆออกมาต่อต้านระบบบัตรใบเดียวต้องการกลับไปสู่ระบบบัตร2ใบ ซึ่งบัตร2ใบพี่น้องประชาชนเจอมาแล้วทั้งบัตร2ใบปี 40 และบัตร2ใบรัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยสุดท้ายสร้างปัญหาให้กับประเทศเพราะ มันเป็นระบบที่บ่มเพาะให้เกิดระบอบทักษิณ ผมที่อยากจะบอกกับรัฐบาลนะฮะบอกกับท่านนายกรัฐมนตรีฮะ ถ้าท่านแก้ระบบบัตร2ใบเท่ากับท่านเปิดประตูบ้านเชื้อเชิญระบอบทักษิณให้กลับมาเยือนแผ่นดินไทยและนำไปสู่ความหายนะ เพราะระบบบัตร2ใบจะมีการซื้อสส มุ้งการเมืองกลุ่มการเมืองมีความเข้มแข็งขึ้น นักการเมืองที่เป็นอิทธิพลมาเฟียในพื้นที่จะฟื้นคืนชีพ และสิ่งเหล่านี้ที่อันตรายที่สุดคือ ระบบบัตร2ใบได้พิสูจน์แล้วว่าสสเลือกได้แค่ประชาชนเลือกได้แค่สสฮะ ย้ำนะฮะ ระบบบัตร2ใบประชาชนเลือกได้แค่สส แต่สสจะไปเลือกนายกรัฐมนตรีที่นายทุนหรือเจ้าของพรรคเป็นผู้สั่งมา มันจึงเกิดระบบนายกรัฐมนตรีนอมินีหุ่นเชิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลคุณสมัครสุนทรเวชรัฐบาลสมชายแม้แต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ดังนั้นการแก้ไขระบบบัตรเลือกตั้ง ผมจึงฝากไปยังท่านพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีฮะ เรื่องนี้ท่านต้องคุยกับคนในพรรคของท่านให้ดีนะ แม้แต่ท่านจะไม่ใช่เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ท่านต้องคิดให้ดีนะ ท่านต้องคิดให้รอบคอบนะ ประชาชนกปปส.เสียชีวิตไป27คนบาดเจ็บ700คนขับไล่ระบอบทักษิณ และสุดท้ายมีการร่างรัฐธรรมนูญเพื่อกลับไปสู่ระบบบัตรใบเดียวเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ พวกท่าน กำลังจะเอาปัญหาของประเทศกำลังจะเชื้อเชิญระบอบทักษิณเข้ามาครอบงำประเทศอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้จะอันตรายฮะ เพราะระบอบทักษิณจะ ร่วมมือกับ ระบอบสามกีบ ประเทศไทยหายนะแน่นอน นี่คือสิ่งที่ผมถือโอกาสมาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนอึดอัดในหลายๆอารมณ์ความรู้สึก อึดอัดทั้งระบอบสามกีบและอึดอัดทั้งเรื่องการรื้อรัฐธรรมนูญ วันนี้ไทยภักดีฮะ ขอเป็นตัวแทนพี่น้องในการนำพาพี่น้องมาร่วมหัวจิตหัวใจด้วยกันนะ ภายใต้แคมเปญหยุดเชื้อ อยู่บ้าน ขอล้านชื่อ ไล่ระบอบสามกีบ หยุดรื้อรัฐธรรมนูญ ในช่วงที่เราโฆษณาแคมเปญนี้ มีพี่น้องติดต่อเยอะมากว่าจะลงชื่อยังไงอยากจะลงชื่อ ผมให้พี่น้องมาดูด้านนี้นะครับ พี่น้องเห็นไหมครับว่า หลังจากนี้ไประบบเราเปิดแล้วฮะขณะนี้ระบบเราเปิด โดยทั่วไปแล้วพี่น้องสามารถแชร์ภาพนี้ได้ เรากำลังปล่อยแชร์ออกสู่ระบบนะโดยพี่น้องสามารถยิง QR code ถ้าพี่น้องยิง QR code เดี๋ยวผมจะอธิบายให้พี่น้องฟังต่อ จากนี้ไปณขณะนี้เนี่ยระบบจะมีการแชร์ QR code ในรูปแบบนี้หรือ แบนเนอร์เมื่อสักครู่จะมี QR code นี้เกิดขึ้น และถ้าพี่น้องยิง QR code แล้วเนี่ยระบบจะเข้าสู่การลงทะเบียนต่อเลยครับ นี่ครับ นี่คือเมื่อยิง QR code แล้วพี่น้องจะเข้าสู่ระบบ นั้นระบบพี่น้องก็สามารถที่จะลงชื่อ ตามเงื่อนไขซึ่งขณะนี้ผมได้บันทึกเป็นวิดีโอไว้นะพี่น้องเห็นไหมครับขณะนี้ลงชื่อแล้ว แล้วก็ลงนามสกุลชื่อนามสกุลเสร็จแล้วเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน จากเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนก็จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ จากหมายเลขโทรศัพท์ก็จะกลายเป็นจังหวัดที่เลือกนั้นจังหวัดพี่น้องเลือกว่าพี่น้องอยู่จังหวัดไหนก็พี่น้องก็สามารถที่คลิกได้และทุกอย่างแสดงเจตจำนงจบ ผมย้ำกับพี่น้องนะครับว่าหลายท่านชอบถามว่าทำไมเราไม่เอาบัตรประชาชน เนื่องจากว่าแคมเปญนี้คือแคมเปญหยุดเชื้ออยู่บ้านขอล้านชื่อไล่ระบอบสามกีบหยุดรื้อรัฐธรรมนูญเป็นแคมเปญในการแสดงเจตนารมณ์ของประชาชน ในการคัดค้านการรื้อรัฐธรรมนูญและต้องการไล่ ระบอบสามกีบไล่ฝรั่งต่างชาติที่วุ่นวายกับประเทศไทยไล่ NGO ต่างประเทศออกจากประเทศไทยฮะ มันจึงเป็นการแสดงเจตนารมณ์ของประชาชนฮะ ถ้าพี่น้องประชาชนมีความรู้สึกอึดอัดมีความไม่สบายใจมีความไม่แฮปปี้พี่น้องแสดงออกได้ด้วยการร่วมลงชื่อกับพวกเรา และย้ำกับพี่น้องนะครับว่า อดีตที่ผ่านมาเราได้พิสูจน์ให้กับพี่น้องรับทราบแล้วว่าตั้งแต่เราเคยมีแคมเปญรณรงค์ต่อต้านการแก้ไขมาตรา 112 ต่อต้านการล้มล้างรัฐธรรมนูญ เราได้รายชื่อพี่น้องในช่วงเวลาประมาณสัก3 วันแสนกว่าชื่อ แล้วทุกอย่างเราเก็บเป็นความลับ ไม่มีปัญหาใดๆ อันนี้เช่นเดียวกันฮะเราขอพี่น้อง1 ล้านชื่อฮะ เราจะรายงานให้พี่น้องทราบเป็นระยะระยะว่า ขณะนี้เท่าไหร่แล้ว100,000แล้ว200,000แล้ว300,000แล้วจนกระทั่งครบ1 ล้านชื่อและจะประกาศต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการว่าคนไทย1 ล้านคนรวมตัวกันแสดงออกว่าขอ หยุดเชื้ออยู่บ้านขอล้านชื่อไล่ระบอบสามกีบและหยุดรื้อรัฐธรรมนูญ นี่คือสิ่งที่ผมถือว่าพวกเราไทยภักดีได้ทำหน้าที่ในการเป็นหัวหอก เพื่อให้พี่น้องได้มาร่วมแสดงออกด้วยกันครับ ไม่ทราบว่าพี่น้องสื่อมวลชนมีใครจะถามอะไรไหมครับเชิญเลยครับ เชิญครับ
คือ คุณหมอครับมันก็มีคนที่อ่านอย่างเยาวชนรุ่นผมเนี่ยมันก็มี
ครับ ตรงมานี่เลยตรงมานี่เลยมานี่เลยต้องขอบคุณมีนักเรียนเด็กๆมานั่งฟังด้วย เชิญเลยครับ
ครับก็คือ ผมก็เป็น
หนูแนะนำตัวนิดหนึ่ง
ครับชื่อธนกรปลอดภัยนะครับผมเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ครับก็มีคำถามอยากจะถามคุณหมอนะครับว่าคือเยาวชนรุ่นใหม่เองก็ดีหรือว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดีเนี่ยนะครับคือบางคนเนี่ยต้องการแสดงจุดยืนของตัวเองแต่ว่าโดนคนในสังคมเนี่ยจะเป็นคนสามนิ้วหรือว่ากลุ่มเยาวชนปลดแอกนะครับอาจจะบูลลี่หรือว่าอาจจะโดนถ้อยคำรุนแรงเนี่ยตอบกลับมาเนี่ยคุณหมอมีวิธีป้องกันยังไงหรือว่ามีวิธีจะฝากไปบอก เขายังไงบ้างครับผม
อ๋อคำถามน้องสุดยอดมากเลยน้องเรียนชั้นอะไรครับ
เรียนอยู่มัธยมศึกษาปีที่2ครับผม
ไปปีที่2 ม.2 นะ
ใช่ครับ
โรงเรียน
ผมเรียนอยู่บางกะปิครับผม
อ๋อบางกะปินะสุดยอดมากเลยต้องขอขอบคุณหนูๆนะครับ เด็กถามผมว่าถ้า เราแสดงหนูเขาแสดงจุดยืนแล้วมีเพื่อนมาบูลลี่ผมบอกหนูได้เต็มปากเลยว่าเราต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้องที่เราทำ เขาบูลลี่มาเขาไม่มีสังเกตนะครับคนที่บูลลี่หนึ่งไม่มีเหตุไม่มีผล คือก็จะใช้คำหยาบบ้าง สิ่งที่โกหกบิดเบือนบ้างและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนพวกนี้จะไม่เปิดหน้าตัวเอง ในเมื่อเรายืนบนข้อเท็จจริงหนูใจเย็นอดทนเอาความจริงอธิบายไปเรื่อย เขาบูลลี่มาเราอธิบายความจริงไปแล้วสุดท้ายมันพิสูจน์ไปเองว่าคนบูลลี่เป็นคนหยาบก้าวร้าวโกหกแล้วสังคมก็จะไม่รับไม่ต้อนรับคนเหล่านี้เราไม่ต้องไปกังวลนะ คนดีมักจะกลัวเวลาถูกพวกนั้นยกพวกมาบูลลี่น้องๆบางคนอาจจะกลัวอย่าไปกลัวพวกนี้ไม่มีน้ำยาเพราะไม่กล้าเปิดหน้าตัวเองแค่หนูท้าทายคุณแน่จริง เปิดหน้ามาที่ว่าชื่อจริงอะไร นามสกุลอะไรแค่นี้ก็ไม่กล้าละ งั้นหนูไม่ต้องกลัวนะขอขอบคุณในคำถามที่หนูถามเนี่ยเห็นมีน้องเยาวชนอีก2ท่านมานั่งด้วยอยากถามไหม พี่น้องสื่อมวลชนมีใครถามไหมครับ
แคมเปญนี้ตั้งเป้าเวลาใช้เวลาเท่าไหร่คะในการที่จะร่างครบ1 ล้าน
คือเนื่องจากว่าเราไม่ได้รวบรวมเพื่อเสนอสภา เราก็เลยไม่ได้จำกัดระยะเวลาแต่เราเชื่อว่าเราเชื่อเองนะ เราเชื่อว่าเผลอๆเดือนนึงน่าจะโอเคเราเชื่อนะ อันนี้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเราเคยตั้งเป้าตอนที่แสนชื่อต่อต้านคัดค้านรัฐธรรมนูญเนี่ยเราใช้เวลา3 วัน ดังนั้นเราสังเกตดูรอบนี้ที่เราโฆษณาออกไปคน พี่น้องประชาชนตื่นตัวเยอะมากตื่นตัวสูงมากในการที่จะอยากจะร่วมลงชื่อนั้นผมก็หวังว่าน่าจะสักเดือนไม่เกิน2 เดือนเราน่าจะประกาศอย่างเป็นทางการได้ครับ ในระหว่างนี้ผมขอคุยกับ น้องเยาวชนนิดหนึ่งนะฮะคือ เราเข้าใจความรู้สึกดีๆของน้องๆเพราะน้องๆมาด้วยความบริสุทธิ์ใจอยากเห็นอนาคตที่ดีของตัวเอง ขอยืนยันกับหนูๆน้องๆทุกคนเลยว่าความคิดเรา อาแล้วกันกับหนูๆตรงกันฮะ ทุกคนต้องการอนาคตที่ดีของหนูทุกคน ต้องการให้ระบบการศึกษาที่ดีหนูต้องการมีการปฏิรูปการศึกษาเพื่ออนาคตที่ดีหนูต้องการชีวิตที่ดีต้องการมีงานทำที่ดีเราตรงกันฮะ แต่คนพวกนี้หนูสังเกตไหมคนพวกนี้พยายามไปบอกเพื่อนๆหนูให้มาปฏิรูปการศึกษาแต่เอาจริงๆแล้วเน้นเรื่องล้มเจ้ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกัน ถ้าเน้นเรื่องปฏิรูปการศึกษาตามที่หนูต้องการใจเราตรงกันงั้นไม่ต้องกลัวฮะไทยภักดีจะเป็นตัวแทนของหนูในการจัดการเรื่องพวกนี้ให้หนูไม่ต้องกลัว มีท่านใดจะถามไหมครับ ถ้าไม่มีอะไรผมต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชน ขอขอบคุณ สื่อมวลชนนะครับที่วันนี้ได้มาร่วมในการแถลงข่าวเปิดแคมเปญของเราคือหยุดเชื้ออยู่บ้านขอล้านชื่อไล่ระบอบสามกีบหยุดรื้อรัฐธรรมนูญ ผมอยากเรียนพี่น้องนะครับว่าจากนี้ไปแทบจะทุกสัปดาห์ไทยภักดีจะมีแคมเปญเรื่อยๆครับเพราะเรามีภารกิจที่ต้องทำอยู่หลายเรื่องในการเก็บกวาดประเทศไทยนะ บอกล่วงหน้านะสัปดาห์หน้า ครบรอบ1 ปีเมเดย์เมเดย์ฮะ ได้เวลาที่ไทยภักดีจะต้องเก็บกวาดกลุ่มการเมืองที่บิดเบือนโกหกประชาชนฮะงั้นโฆษณาล่วงหน้าไปเลยนะครับว่าสัปดาห์หน้าจะมีแคมเปญครบรอบ1 ปีเมเดย์เมเดย์เก็บกวาดพรรคการเมืองบางพรรคครับวันนี้ขอขอบคุณพี่น้องนะครับสวัสดีครับ